Otteri Wash and Dry เป็นธุรกิจบริการเครื่องซักผ้าและอบผ้าอัตโนมัติ ประกอบด้วยสี่วงจรหลัก ได้แก่ วงจรรายได้ ค่าใช้จ่าย บัญชีเงินเดือน และระบบบัญชีแยกประเภทและรายงาน
จากแผนภาพกระแสข้อมูลในระดับสูงสุดของวงจรรายได้ จะมีการแลกเปลี่ยนสารสนเทศกับหน่วยงานภายนอกคือลูกค้าเป็นหลัก และมีการเปลี่ยนสารสนเทศกับวงจรอื่นๆ ดังนี้ ลูกค้า วงจรรายได้จะรับข้อมูลการสอบถามและการเข้ารับบริการ วงจรค่าใช้จ่ายจะรับข้อมูลใบสั่งวัสดุอุปกรณ์สินค้าคงเหลือต้องการซื้อจากวงจรรายได้ หลังจากนั้นจะส่งข้อมูลกลับไปยังวงจรรายได้อีกรอบ ระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปและการรายงาน จะรับข้อมูลการยอดขายเพื่อจัดเตรียมรายงานทางการเงิน ธนาคารจะรับข้อมูลการฝากเงินและการชำระเงินค่าบริการผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากนั้นธนาคารจะส่งใบแจ้งรายการเดินบัญชีกลับไปยังวงจรรายได้
แผนภาพกระแสข้อมูลในระดับศูนย์ของวงจรรายได้ที่ หนึ่ง การบันทึกรายการบริการ เริ่มต้นจากลูกค้าทักมาสอบถาม พนักงานจะมีหน้าที่ในการตอบข้อซักถามของลูกค้า เมื่อมีการตกลงการใช้บริการจะเกิดสารสนเทศคือรายการบริการ จะมีการอ้างอิงข้อมูลจากแฟ้มลูกค้า และจะส่งข้อมูลปริมาณวัสดุอุปกรณ์และสินค้าคงเหลือที่ต้องการซื้อไปยังวงจรค่าใช้จ่าย และได้รับข้อมูลปริมาณวัสดุอุปกรณ์และสินค้าคงเหลือที่มีไว้ใช้สำหรับการบริการไปยังกิจกรรมการให้บริการต่อไป กิจกรรมที่ สอง การให้บริการ เมื่อได้รับรายการบริการ กิจกรรมการให้บริการจะมีการอ้างอิงข้อมูลจากแฟ้มข้อมูลวัสดุอุปกรณ์และสินค้าคงเหลือ หากมีไม่เพียงพอ จะทำการส่งใบสั่งวัสดุอุปกรณ์และสินค้าคงเหลือที่ต้องการไปยังวงจรค่าใช้จ่าย และวงจรค่าใช้จ่ายจะส่งปริมาณสินค้าคงเหลือที่มีอยู่ ที่สั่งซื้อกลับมายังกิจกรรมการอนุมัติการให้บริการ หากพิจารณาแฟ้มข้อมูลวัสดุอุปกรณ์และสินค้าคงเหลือ เพื่อพิจารณาว่าเพียงพอต่อการให้บริการ จะเกิดใบสรุปรายการบริการ เพื่อส่งไปยังกิจกรรมการจัดการรายได้ต่อไป กิจกรรมที่ สาม การจัดการรายได้ เมื่อได้รับใบสรุปรายการการบริการจะทำการบันทึกยอดขายไปยังแฟ้มยอดขาย และแฟ้มระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปและการรายงาน กิจกรรมที่ สี่ การเก็บเงิน ลูกค้าชำระค่าบริการผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ไปยังบัญชีธนาคารเงินสด ซึ่งกิจกรรมการเก็บเงิน จะรับข้อมูลใบแจ้งรายการเดินบัญชีจากธนาคาร และหลักฐานการชำระค่าบริการจากลูกค้า เพื่อบันทึกข้อมูลไปยังแฟ้มข้อมูลการรับเงิน แฟ้มข้อมูลลูกค้า และสุดท้ายบันทึกข้อมูลลงแฟ้มระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปและการรายงาน
เทคโนโลยีสารสนเทศวงจรการขายและรับเงิน หนึ่ง การโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นการชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code แทนการจ่ายเงินสด สอง ระบบใบสั่งขายแบบโต้ตอบ การเปิดเว็บไซต์ให้ลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้า และสามารถปรับแต่งคุณสมบัติของสินค้าที่ลูกค้าต้องการสั่งซื้อให้ตรงตามความต้องการได้ สาม แอปพลิเคชันสำหรับจองเครื่องซักผ้า สี่ ระบบดูแลเครื่องซักรีดอัตโนมัติ ช่วยตรวจสอบสถานะของเครื่องซักผ้าและเครื่องซักผ้าอบอัตโนมัติค่ะ
จากแผนภาพกระแสข้อมูลในระดับสูงสุดของวงจรค่าใช้จ่าย จะแสดงให้เห็นว่าวงจรค่าใช้จ่ายมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลภายนอกองค์กร ได้แก่ผู้ขาย และหน่วยงานภายในองค์กร ได้แก่ระบบควบคุมสินค้าและคงคลัง วงจรรายได้ และพนักงาน และวงจรค่าใช้จ่ายยังมีการส่งข้อมูลไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป และแสดงผลเป็นส่วนหนึ่งในรายงานทางการเงิน กิจกรรมหลักทางธุรกิจภายในวงจรค่าใช้จ่าย หนึ่ง การเสนอซื้อสินค้า วงจรรายได้ พนักงานภายในองค์กร และระบบควบคุมสินค้าและคงคลัง ส่งใบเสนอซื้อให้กับกิจกรรมการเสนอซื้อ จากนั้นมีการส่งสำเนาใบสั่งซื้อคืนทั้งหมด และเก็บใบสั่งซื้อทั้งหมดไว้ในแฟ้มใบเสนอซื้อ สอง การสั่งซื้อสินค้า ฝ่ายจัดซื้อจะทำการจัดหาผู้ขาย และมีการจัดทำใบสั่งซื้อออกมา ห้า ฉบับ ส่งไปยังแผนกต่างๆ ดังรูป สาม การรับวัสดุอุปกรณ์และจัดเก็บ เมื่อแผนกรับสินค้าได้รับสินค้า และมีการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าแล้ว จะมีการจัดทำรายงานออกมา สาม ฉบับ ฉบับที่ หนึ่ง ส่งให้พนักงานบัญชีเจ้าหนี้การค้า ฉบับที่ สอง จัดส่งไปยังแผนกคลังสินค้าพร้อมกับสินค้า และฉบับที่ สาม จะถูกจัดเก็บในแฟ้มข้อมูลสินค้าคงเหลือ
สี่จุดศูนย์ การอนุมัติจ่ายเงิน จะมีการตรวจสอบยอดหนี้จากใบแจ้งหนี้ รายงานการรับสินค้า และสำเนาใบสั่งซื้อ เมื่อเปรียบเทียบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะออกชุดใบคำสั่งจ่ายไปยังแผนกการเงินเพื่อชำระเงิน ห้าจุดศูนย์ การจ่ายชำระเงิน เมื่อได้รับใบคำสั่งจ่าย จะทำการตรวจสอบความถูกต้อง และจึงชำระเงินให้แก่ผู้ขาย เทคโนโลยีสารสนเทศการจัดซื้อและการจ่ายเงิน หนึ่ง การแลกเปลี่ยนเอกสารผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า อี ดี ไอ เป็นการลดงานธุรการ สอง การจัดซื้อจัดจ้างด้วยอิเล็กทรอนิกส์ สาม บาร์โค้ดช่วยลดความผิดพลาดในการบันทึกข้อมูล สี่ การโอนเงินผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย
วงจรการบริหารทรัพยากรมนุษย์และเงินเดือน จาก Context Diagram ของวงจรบัญชีและเงินเดือน จะเห็นว่ามีข้อมูลเข้า สาม แหล่งหลักคือ หนึ่ง ผู้จัดการ เป็นผู้ให้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของพนักงาน สอง พนักงาน เป็นผู้ให้ข้อมูลเวลาและการปฏิบัติงาน สาม กรมสรรพากร เป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาษี ผลลัพธ์หลักของบัญชีและเงินเดือนได้แก่ หนึ่ง เช็คค่าจ้าง สอง เช็คเงินเดือน สาม เช็คอื่นๆ แผนภาพกระแสข้อมูลในระดับศูนย์ของระบบบัญชีเงินเดือน ซึ่งแสดงขั้นตอนการทำงานย่อยๆ สี่ ขั้นตอนคือ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดศูนย์ การปรับปรุงแฟ้มข้อมูลหลักบัญชีเงินเดือน จะมีการรับข้อมูลการเปลี่ยนแปลงจากผู้จัดการกรมสรรพากร เพื่อนำมาปรับปรุงและบันทึกลงแฟ้มข้อมูลหลักบัญชีเงินเดือนให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน กิจกรรมที่ สองจุดศูนย์ การเก็บรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลเวลาและการปฏิบัติงาน จะมีการเก็บข้อมูลของพนักงานทั่วไปจากบัตรลงเวลา และติดตามการทำงานของพนักงานในสำนักงาน เพื่อนำไปคำนวณค่าตอบแทนให้กับพนักงาน กิจกรรมที่ สามจุดศูนย์ การจัดทำบัญชีเงินเดือนและการคำนวณภาษี นำข้อมูลเวลาและการปฏิบัติงาน กับอัตราเงินเดือนมาประมวลผลกับแฟ้มข้อมูลหลักบัญชีเงินเดือน จากนั้นจะทำการคำนวณภาษีให้กับกรมสรรพากร ข้อมูลเงินเดือนและค่าจ้างจะถูกส่งกลับไปไว้ที่แฟ้มข้อมูลหลักบัญชีเงินเดือนและถูกบันทึกลงบัญชีแยกประเภททั่วไป กิจกรรมที่ สี่จุดศูนย์ การจ่ายเงินเดือน เป็นการจ่ายเงินได้สุทธิให้กับพนักงาน แบ่งเป็นการจ่ายเช็คเงินเดือนและการจ่ายเช็คค่าจ้าง เทคโนโลยีที่มาช่วยปรับปรุงธุรกิจมีดังนี้ หนึ่ง โปรแกรมบัญชีเงินเดือน จะช่วยในการคำนวณเงินได้รวมรายการหักจากเงินเดือนทั้งหมด และเงินได้สุทธิของทุกรอบการจ่ายเงินเดือน สอง การนำเอกสารเบื้องต้นเข้าสู่ระบบอัตโนมัติ ทำให้เก็บรวบรวมข้อมูลเวลาและการปฏิบัติงานของพนักงาน ได้โดยตรงและมีความถูกต้อง เช่น การใช้เครื่องสแกนลายนิ้วมือ สาม การโอนเงินผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี เอฟ ที จะทำให้ธุรกรรมทางการเงินเป็นไปอย่างรวดเร็วและสะดวกมากขึ้น สี่ การแลกเปลี่ยนเอกสารผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดี ไอ เป็นการจัดทำรายงานที่เกี่ยวกับบัญชีเงินเดือนในรูปอิเล็กทรอนิกส์ส่งผ่านเครือข่ายให้กับหน่วยงานภายนอก
วงจรระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปและรายงาน จากแผนภาพกระแสข้อมูลในระดับสูงแสดงให้เห็นว่าระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปและรายงานเป็นศูนย์กลางของระบบสารสนเทศทางการบัญชีภายในองค์กร โดยเริ่มจากการเก็บรวบรวมและจัดระเบียบข้อมูลจากแต่ละวงจรการค้า ผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป และจัดทำรายงานทางการเงิน เพื่อส่งให้ทั้งผู้ใช้งานที่อยู่ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ต่อมาเป็นแผนภาพกระแสข้อมูลในระดับศูนย์ของบัญชีแยกประเภททั่วไปและรายงาน ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ กิจกรรมด้วยกันได้แก่ กิจกรรม หนึ่งจุดศูนย์ การผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป จะได้รับข้อมูลรายการค้าและใบสำคัญรายวันจากระบบบัญชีต่างๆ ผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป และบันทึกในแฟ้มใบสำคัญรายวัน กิจกรรม สองจุดศูนย์ การผ่านรายการปรับปรุงไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป ข้อมูลรายการค้าและใบสำคัญรายวันที่ถูกผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไป จะถูกปรับปรุงโดยสมุห์บัญชี จากนั้นข้อมูลดังกล่าวจะถูกนำไปจัดทำเป็นงบทดลอง กิจกรรม สามจุดศูนย์ การจัดเตรียมรายงานทางการเงิน จะได้รับงบทดลองจากกิจกรรมที่ สองจุดศูนย์ และจะทำรายงานทางการเงิน ส่งไปให้สมุห์บัญชี ผู้จัดการ เจ้าของร้าน และกรมสรรพากร จากนั้นบันทึกรายการปิดบัญชีทั้งหมดลงในบัญชีแยกประเภททั่วไป และจัดเก็บในแฟ้มใบสำคัญรายวัน กิจกรรม สี่จุดศูนย์ การจัดเตรียมรายงานสำหรับเจ้าของกิจการ จะได้รับข้อมูลงบประมาณจากผู้จัดการ จากนั้นจะเริ่มทำงบประมาณและรายงานทางการเงิน ส่งให้ผู้จัดการและเจ้าของร้าน เพื่อใช้ในการวางแผนกลยุทธ์ในการดำเนินกิจการ จากนั้นงบประมาณดังกล่าวจะถูกจัดเก็บในแฟ้มใบสำคัญรายวันทั่วไป
เทคโนโลยีสารสนเทศ หนึ่ง ระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปแบบออนไลน์ การนำระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปมาผสมผสานกับโปรแกรมประยุกต์ ทำให้สามารถจัดทำใบสำคัญรายวันเพื่อสรุปรายการที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภททั่วไปโดยอัตโนมัติ สอง ระบบ Client Server หรือเทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูล มีส่วนช่วยสนับสนุนในการปิดบัญชีและการเผยแพร่รายงานแสดงผลการดำเนินงานในรูปตัวเงินได้อย่างรวดเร็ว สาม โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปหรือระบบ อี อาร์ พี ระบบ อี อาร์ พี จะช่วยให้จัดเตรียมงบประมาณและประเมินผลการดำเนินงานและรายงานต่างๆสำหรับผู้บริหารได้ง่ายขึ้น สี่ Data Warehouse หรือคลังข้อมูล เนื่องจากฐานข้อมูลของระบบบัญชีแยกประเภททั่วไปจะเก็บเฉพาะข้อมูลของรอบบัญชีปีปัจจุบันหรือดังนั้น Data Warehouse จะเข้ามาช่วยจัดเก็บข้อมูลที่อยู่ในรอบบัญชีปีปัจจุบันและรอบบัญชีในอดีตได้หลายสิบปี